ออกไปเที่ยวกันเถอะกับ OHOoutdoor สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนายโอเช่นเคยครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สาธิตวิธีการกางเต็นท์สปริงแบบง่ายๆนะครับ ชั้นเดียวไปแล้ว วันนี้ผมมีเต็นท์ที่จะมาแนะนำนะครับ เป็นเต็นท์สปริงเหมือนกัน แต่ว่า มี 2 ชั้นนะครับ ซึ่งเต็นท์นี้สามารถนอนได้ถึง 3 คนเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญคือ มีความกว้างกว่าเดิมมากเลยทีเดียวนะครับงั้นเราไปดูกันเลยว่า มันกว้างขนาดไหนแล้วก็มีวิธีการอย่างไรนะครับ เต็นท์ตัวนี้นะครับที่ผมเอามาแนะนำวันนี้นะครับ จะ มีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นจาก ตัวเต็นท์สปริงแบบก่อนๆนี้เล็กน้อยนะครับ ก็คือจะมีตัวล็อกเห็นไหมครับ จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีออกสีเหลืองนะครับ ซึ่งวิธีการกางก็ ให้เรา ปลดล็อกก่อนนะครับ ดึงซ้ายออกก่อนครับ นี่นะครับ จะเห็นล็อกนะครับ ให้เราปลดล็อกก่อนนะครับ จะมีล็อกถึง2ชั้นเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนนะครับ2ชั้นสีเหลืองสีส้มนะครับ จากนั้นพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งมันจะทำให้เรา จับเต็นท์ได้ถนัดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องควบคุมไม่ต้องกลัวว่าเต็นท์จะดีดใส่นะครับให้เราปลดล็อกออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ โอเค นี่นะครับ ขนาดของเต็นท์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเต็นท์ จะมี option ให้พิเศษให้นะครับสำหรับเต็นท์ตัวนี้ก็คือ 1 ด้านข้างนะครับ จะเป็นหน้าต่างนะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะครับ สามารถดึงออกมาแล้วปักสมอบกนะครับ ซึ่งด้านในจะเป็น2ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ซึ่งด้านนอกเนี่ยจะกันน้ำหรือว่ากันน้ำค้างได้ดีมากเลยทีเดียว ส่วนด้านในนะครับ เป็นด้านที่อยู่ติดกับตัวเรามากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าด้านนอก ไม่มีเนี่ย พวกน้ำค้างหรือน้ำก็จะเข้าไปโดนเราโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อดีของคือเขามีชั้นนอกด้วย ซึ่งสามารถกันน้ำได้เลยดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ผมจะมีที่ใส่ของนะครับ ซ้ายขวา ทั้งสองด้านเลยนะครับ และมีหน้าต่างด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดว่า ในหน้าร้อนเนี่ยสามารถเปิดด้านหลังได้อีกครับด้านหลังขยายออกไปนะครับซึ่งจะทำให้อากาศระบายได้ดียิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีการเก็บกันบ้างวิธีการเก็บก็ไม่ยากครับ มันจะมี ตัวล็อกอยู่ด้านในนะครับเป็นสีส้มๆนะครับ จะสังเกตได้นะครับ เราเข้าไปด้านในนะครับ ให้ดึงตัวสีส้มนี้ออกมานะครับเห็นไหมครับ นะครับจะมีตัวล็อกอยู่ซึ่ง เราดึงให้สีตรงกับ ตัวล็อกนะครับ นี่นะครับล็อก ร้อย ตัวที่สอง นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่ง เราจะสังเกตได้เห็นได้ว่านะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับจัดเล็กน้อยนะครับจากนั้นล็อก นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราหัน ด้านหลังของเต็นท์นี้นะครับเข้าหาตัวเรานะครับ นี่นะครับ จับเต็นท์ให้แน่นนะครับ จะมีสาย ไว้ดึงสำหรับ ทำให้เต็นท์เป็นเขาเรียกเป็นเลข8นะครับก็คือจับให้แน่นนะครับจากนั้นกด แรงๆนะครับ แล้วก็ดึงไปด้วยนะครับ จากนั้นใช้หัวเข่านะครับใช้หัวเข่าทับ ให้เราสังเกตด้านพื้นของเต็นท์นะครับ ด้านพื้นของเต็นท์ให้เราพับ จากนั้นให้เราดึงสายนะครับสายตัวรัดเต็นท์นะครับ รัดให้เรียบร้อยครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ข้อดีของมันของเต็นท์ตัวนี้ก็คือ สามารถนอนได้ หลายคนนะครับไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวนะครับสามารถนอนได้อย่างสบายเลยนะครับแล้วก็ มี2ชั้นสามารถ กันน้ำค้างกันฝนได้ดีนะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ใส่ซองได้เลย โอเคเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองครับเสร็จแล้วเห็นไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับก็คือเป็นเต็นท์สปริงหรือเต็นท์พับนั่นเองนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะครับ ก็นี่ฮะเรียบร้อย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้แล้วก็ ใช้เป็นไอเดียในการไปเลือกซื้อเต็นท์นะครับยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ